วันนี้เราจะบินญี่ปุ่นเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวจะไปบอกแม่ก่อนว่าจะไปแหละ แม่เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
อ้าวลูกกินข้าวจ้า ลูกกินข้าวจ้า Where you go? อย่าลืมสวดมนต์
อย่าลืมสวดมนต์
แล้วก็
เดินทางปลอดภัยค่ะ
คาถาแคล้วคลาดปลอดภัย
ขอให้โชคดีนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะ
ค่ะ ป้าจะไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
จะบินเดี่ยว จะไปทำตามความฝัน
เฮ้ย
ที่ค้างคาใจมาหลายสิบปี
เที่ยวให้สนุกเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำตามความฝันของเรา
เออ
ป้าฝากอยู่สองเรื่อง
ได้
ซื้อน้ำยาหยอดตาให้ป๋าด้วย
เออ
กับเมื่อครั้งที่แล้วอะ ป้าที่ป้าไปกับญี่ปุ่นจำได้ไหม
เดี๋ยว จำได้
แล้วเราตั้งใจว่าเราจะเตรียมรองเท้าไปแล้วจะวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
ปรากฏว่ามีเหตุฝนตกเลยไม่ได้วิ่ง ให้นุกไปวิ่งแทนป้าหน่อยนะ
ได้
ถ้านุกอยากให้ป้าแข็งแรงสุขภาพดี นุก
วิ่งเผื่อเลย
วิ่งวิ่งแทนป้าด้วยนะ
เออเดี๋ยวนกวิ่งเผื่อ5 โล 6 โลเลย
โอเค
โอเค
ขอให้เที่ยวให้สนุก
ค่ะ โอเค จ้า เที่ยวให้สนุกแล้วก็เตรียมพร้อมแล้ว พร้อมแล้วรองเท้า
แล้วชาแอปเปิ้ลพอแล้วนะ
พร้อมไปอยู่แล้ว ไปตามหาอยู่แล้ว
ครั้งที่แล้วอะนุกจำได้ไหม
เออ
15 ขวด
เออ
เต็มกระเป๋าเลย
กดจนหมดอ่ะ
มันไม่สำคัญที่ว่า ราคาที่ซื้อได้15 ขวดหรอก
เท่าไหร่
มันสำคัญที่ว่าพอชั่งกิโลปุ๊บ
จะเอากลับไง
จะเอากลับ 4,000 กว่าบาท
เออค่าเฉพาะค่านั้นอะ
จำได้ไหม
เฉพาะค่าน้ำหนักอ่ะ เออ
เฉพาะชาแอปเปิ้ลอย่างเดียวอะ
แล้วทีนี้เราก็แก้โดยการนี้เลยป๊าแล้วก็กดมาใช่ไหม
4,000
แล้วก็กินให้หมดที่นู่นเลย
โอเค
โอเค
ไม่ต้องมาเผื่อป้าแล้วนะ
เออไม่ต้อง โอเคค่ะ บ๊ายบาย เย้ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบินวันนี้บินเดี่ยว และเออ ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะกำลังจะ ขึ้นเครื่อง ตื่นเต้นจังเลย ครั้งแรกเลยนะคะที่มาคนเดียว เดี๋ยวจะเตรียมตัวขึ้นเครื่องกันแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โอซาก้านะคะ
ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็บินตอนตี 1:15ค่ะ ฝนตกด้วย แอร์ในสนามบินคือเย็นมาก รอบนี้สุ่มที่นั่งมาได้ข้างหน้าต่างเลยนะคะ โชคดีมากๆเลย นั่งติดทางใกล้ประตูตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เจอกันโอซาก้านะคะ ฝันดีค่ะ Good night
สายการบินนี้มีที่ชาร์จให้ด้วย เป็นหัว USB แต่ประเด็นคือเราไม่มีหัว USB พลาดมากก็ยังดีที่ชาร์จที่สนามบินมาเรียบร้อยแล้ว
แต่
ตรงที่เรานั่งก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ก็เป็นถุงใส่อ้วกเผื่อเมาเครื่องนะคะ เป็นใบบอกรายละเอียดของการใช้เครื่องบิน แล้วก็ต้องมีเมนูอาหารอยู่แล้วแหละ ตีหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่กินแล้วไม่ไหวขอนอนดีกว่า เนี่ยแอบเสียใจมีแต่หัว Type C แต่ทุกคนรู้ป่ะพอไปถึงโรงแรมอ่ะ ในกระเป๋าเรามีหัว USB เว้ย แต่เราหาไม่เจอโคตรพีค
緩みのないようしっかりお締めください。
ลงเครื่องมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มารอบัสกันดีกว่า เพราะถ้าให้เดินไปเองก็ไม่ไหวนะ มันไกลอยู่เหมือนกัน แป๊บเดียวคนก็เต็มรถเลยค่ะ คนมาเที่ยวญี่ปุ่นก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดเป็นช่วง low season เลยนะ ที่เรามาช่วงนี้ก็เพราะว่าตั๋วมันถูกมาก เราได้ราคาขาละ 3,590 บาทไม่รวมภาษี ไม่รวมน้ำหนักกระเป๋า แต่รวมๆแล้วมันก็ถูกมากแล้วอะเธอ ใครจะไปอดใจไม่กดไหวอะนี่ไง ก็เลยเป็นทริปอย่างที่เห็นในรอบนี้นะคะ ที่จริงชวนเพื่อนไปทุกคนเลยนะ แต่ไม่มีใครว่างไปกับเราเลย เพราะว่าเราเพิ่งไปเที่ยวเวียดนามมาเพื่อนบอกวันลาหมดแล้ว ก็เลยมาคนเดียวก็ได้ค่ะ ลองดู จะได้เป็นประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งในชีวิต ตอนนี้เราก็มาหาทางออกจากสนามบินกันนะคะ โดยที่เราตั้งใจว่าเราจะนั่งรถไฟเป็นคิตตี้คันนี้เลย
6号車と7号車の間は車内から通り抜けができませんのでご注意ください。
3 4 หาก่อนโอ้ขบวนนี้ไม่มีใครเลย
特急列車です。乗車券 IC カードのほか、特急券が担当。
4 3
自由席ご利用の場合にも自由席
3 4 ว้าวอ๋อ
あります。
ได้นั่งแบบนี้ มันจะมี2แถว ก็คือนั่งคู่กับนั่งเดี่ยว อ๋อ ได้นั่งเดี่ยวน่ารักมากเลย
次の天王寺13 時18 分の到着です。
ยมมากดูหน้าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จนถึงวันนี้เกิน 24 ชั่วโมงแล้ว <laughs> แล้วเราก็ได้มาที่นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ รถไฟสายคิตตี้น่ารักมากๆ แล้วก็ที่นี่มี Wi-Fi ด้วยนะคะ แต่ว่าหาที่ชาร์จแบตไม่เจอ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน นี่ อันนี้ก็จะมี Wi-Fi ด้วยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 50 นาที ถึงก็ชั่วโมงหนึ่งอะนอนไปยาวๆ แล้วประตูนี้ก็จะเปิด เราใกล้ๆ อันนี้คือกระเป๋า มันสามารถที่จะ ฮึบเนี่ย ก็เก็บกระเป๋าไว้ได้อ่ะ เราควรจะนอน หลับไปเลย เพราะว่า 50 นาทีถึง หรือ เรากลัวหลับแล้วแบบมันเตลิดไปแล้วอย่างเงี้ย ไม่ควรนอนเนาะ50 นาทีทนไป ดีไหม <laughs> หรือว่าไงคือ ถ้าเกิดว่า นอนหลับแล้วแบบหลับยาวไป เกียวโตทำไง อันนี้โอซาก้าโอซาก้าจะถึงก่อน เออ โอซาก้าใช้เวลาประมาณ 50 นาที แล้วก็เกียวโตใช้เวลาประมาณ 75 นาที เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะเว้ย เอางี้เพื่อความปลอดภัยและ ทุกคนที่จะไม่เป็นห่วง ไม่นอน <laughs> ไม่นอน เดี๋ยวรอดู โอเค ได้เวลาเช็คอินพอดี เพราะว่าอยู่กับตมนานมาก เขาแบบขอค้น อาจจะแบบ มีหน้าตาที่น่าสงสัยว่าพกอะไรที่มันแบบไม่ถูกต้องมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบขอตรวจทั้งแบบว่ากระเป๋าสะพายแล้วก็กระเป๋าใหญ่เลยนะ คือเปิด เลยอะ แล้วคนที่เปิดคือผู้ชายค่ะ เปิดเออหล่อด้วยประเด็นอะแต่แบบ เข้าใจไหมเปิดเสื้อผ้าออกมาล่ะ คือมันไม่ได้เปิดแค่กลางคลึบอะคือเขารูดซิปแบบออกหมดเลยอะเออ มันดูหมด มันก็จะเห็นแบบ เสื้อในเกงในของแบบผู้หญิงใจอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แอบแบบเขินนิดนึง แต่ว่าเออช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนช้อปปิ้งนะคะ เข้าห้องแล้วขออาบน้ำแต่งตัวใหม่ก่อน แล้วก็ออกมาเจอกันค่ะ